Pokedex วันนี้จะพาท่านผู้ชมมารู้จักโปเกมอนพลังจิตที่เป็นกระดิ่งกับหมู สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับ ผมมีโปเกมอน 2 สายพันธุ์ นั่นก็คือสายพันธุ์กระดิ่ง อย่างเจ้าลีชานพัฒนาเป็นชิรีน แล้วก็บาเนบูพัฒนาเป็นบูพิกนะครับ ซึ่งโปเกมอน 2 สายพันธุ์นี้เป็นโปเกมอนพลังจิตที่อยู่ใน Gen 3 นะครับและทีนี้เนี่ยมันจะมีลีชานที่ไปโผล่ Gen 4 ครับผมเป็นร่างแรกของเจ้าริชีนอีกทีหนึ่งครับ ซึ่งเนื่องจากเป็นโปเกมอนสายพันธุ์พลังจิตเราก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะมีโปรไฟล์เกี่ยวกับการใช้งานพลังจิตอะไรของมันที่อยู่ในร่างกายของมันหรือ story ของมันบ้างครับผมถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับพวกมันทีละสายพันธุ์เลย เริ่มที่สายพันธุ์กระดิ่งกันก่อนกันแล้วกันนะครับเริ่มที่ลีชานเลยครับลีชานเป็นโปเกมอนกระดิ่งธาตุพลังจิตนะครับซึ่งตัวนี้ก็ปรากฏขึ้นมาใน Gen 4 นะครับโดยที่ตัวของมันจะเป็นโปเกมอนที่มีลักษณะเป็นกระดิ่ง นอกจากนั้นแล้วจะมีเหมือนเป็นส่วนจุดสีดำๆซึ่งแสดงถึงความเป็นดวงตาของมัน แล้วก็เป็นส่วนแก้มนั่นเองครับซึ่งไอ้ส่วนตรงนั้นแหละครับเป็นปากที่มันเอาไว้อ้าเพื่อที่จะส่งเสียงกระดิ่งออกมาจากร่างกายของมันได้ แล้วตัวของมันก็จะดูมีเป็นขาเป็นแขนด้วยนะครับแม้จะสั้นก็ตามเนาะแล้วก็จะมีเป็นเหมือนเชือกสีแดงสีขาวผูกเอาไว้ ซึ่งอันนั้นก็คือเวลาที่มันเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาจะถือว่าเป็นโปเกมอนที่เคลื่อนที่ได้มีเสน่ห์มากครับซึ่งตัวของมันเนี่ยสามารถที่จะร้องเพลงได้นะครับร้องเพลงก็คือว่ามันจะมีเสียงออกมาจากปากโดยที่เพลงนั้นจะเป็นท่วงทำนองของการสั่นกระดิ่ง แล้วก็เหมือนมีเป็นเครื่องดนตรีเคาะให้แบบเสนาะหูคนฟังมากเลยนะครับเวลาที่มันกระโดดไปกระโดดมาอย่างนี้ หรือเวลาที่มันเดินก็จะมีท่วงทำนอง หรือเสียงต่างๆที่กระเด้งออกมาจากร่างกายของมันที่แตกต่างกันออกไปครับซึ่งเสียงของมันนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีความถี่ที่แตกต่างกัน โดยที่ทำให้คนฟังไพเราะเสนาะหูก็ได้ หรือบางครั้งทำให้คนฟังรู้สึกอึดอัดก็ได้เหมือนกัน นอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามันต่อสู้กับศัตรูจริงจังมันสามารถที่จะเร่งเสียงตัวของมัน แล้วก็สร้างแรงเสียงความถี่สูง หลังจากนั้นทำให้หูศัตรูเป็นอัมพาตชั่วขณะได้เลยครับซึ่งตัวของลีชานถ้าเกิดว่าเราอ้าปากส่องดูภายในนะครับจะพอตรวจสอบได้ว่ามันจะมีลูกแก้วที่กระเด้งไปมาในปากนะ แต่ว่าเหมือนเป็นลูกแก้วที่ติดอยู่กับร่างกายของมันเลยครับจะเอาแบบลีชานมาอ้าปากง้างไว้ แล้วก็กระเทาะกระเทาะไอ้ลูกแก้วนั้นออกมาไม่ได้นะครับผมเป็นการทรมานโปเกมอนนะซึ่งถ้าใครจะฝืนเอาออกมาให้ได้ปุ๊บเนี่ยก็อาจจะทำให้ลีชานนั้นไม่สามารถส่งเสียงได้อีกเลยครับเพราะไอ้ลูกแก้วอันนั้นที่อยู่ในปากก็อย่างที่บอกว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ลีชานสามารถที่จะส่งเสียงได้นั่นเองครับโดยที่ลีชานเนี่ยมันยังมีวิธีการส่งเสียงอีกรูปแบบหนึ่งด้วยนะครับนั่นคือการส่งเสียงที่ประสาทสัมผัสเสียงของมนุษย์หรือก็คือหูเนี่ยไม่สามารถรับรู้เสียงนั้นได้ ในความหมายคือบางครั้งเนี่ยถ้าลีชานมันต้องการจะทรมานมนุษย์ปุ๊บมันสามารถใช้เสียงรูปแบบที่ผมบอกไปเมื่อกี้ทำให้มนุษย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะแต่ประสาทรับรู้เนี่ยมันรับคลื่นเสียงนั้นไปแล้วก็ทำให้เกิดอาการปวดหัวได้ ซึ่งเสียงเหล่านี้ถ้าเป็นโปเกมอนบางตัวที่ไวต่อเสียงหรือพอจับสัมผัสเสียงได้ก็จะรู้ว่านี่คือเสียงของลีชานแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าคลื่นเสียงแบบนี้มนุษย์นั้นไม่สามารถรับรู้ได้ซึ่งปกติแล้วลีชานมันจะใช้วิธีการนี้ก็คือต้องการที่จะทำร้ายมนุษย์ที่จะมาทำร้ายมันเท่านั้นเองครับแหมหน้าตาแบบนี้มันคงไม่ใช่โปเกมอนที่ชอบไปทำร้ายใครก่อนนั่นแหละครับอันนี้ดู status ของลีชานนะครับผมลีชานก็จะเป็นโปเกมอนที่มี special attack สูงนะสมเป็นโปเกมอนธาตุพลังจิตเลยทีเดียวเชียวส่วนค่าพลังป้องกัน2ด้านก็ตามมาเลยติดๆนะครับแล้วก็เซอร์ไพรส์ที่ว่าค่า speed ก็ไม่เลวนะคือแม้ตัวเลขจะยังน้อยอยู่แต่ทรง status อย่างนี้ผมว่ามันก็เอาไปเล่นจริงจังได้แต่ต้องดูร่าง2ของมันครับซึ่งการจะกลายเป็นร่าง2ของเจ้าลีชานนะครับผมมันจะต้องมีค่าความเชื่องถึงจุดที่กำหนดแล้วหลังจากนั้นให้ทำการ level up ตอนกลางคืนมันก็จะกลายเป็นโปเกมอนที่มีชื่อว่าชิรีนนั่นเองครับชิรีนเป็นโปเกมอนกระดิ่งลมธาตุพลังจิตนะครับผมซึ่งก็ไอตัวนี้อยู่ใน Gen 3นะรูปร่างของมันก็จะเป็นเหมือนกระดิ่งลมที่เป็นก้อนกลมๆแล้วก็เหมือนมีเป็นส่วนจุกสีเหลืองๆอยู่ด้านบนนะครับมีตามีปากอะไรพวกนี้ตรงหน้าของมันตามปกติแล้วก็จะมีเป็นส่วนห้อยที่อยู่ด้านล่างของมันมีลักษณะเป็นสีขาวแดงนั่นเองครับซึ่งตัวของชิรีนนะครับก็จะเป็นโปเกมอนที่มีความสามารถในการควบคุมเสียงอะไรพวกนี้ได้ดีกว่าของลีชานซึ่งตัวของมันเนี่ยเวลาที่ส่งเสียงนะครับมันจะเป็นเสียงสะท้อนดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคนฟังที่อยู่รอบข้างก็จะพอรู้อารมณ์ของเจ้าชิรีนว่าตอนนั้นอารมณ์ของมันเป็นยังไงกำลังรู้สึกโกรธอยู่หรือเปล่าหรือกำลังรู้สึกผ่อนคลายซึ่งเสียงของมันก็จะสะท้อนแล้วก็ส่งไปยังคนรับได้ว่าคนรับสัมผัสได้ว่าเฮ้ยนี่มันคือความโกรธปุ๊บแม้ว่าหน้าของชิรินมันจะไม่แสดงชัดเจนขนาดนั้นแต่ก็รู้ได้ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งกับมันนั่นเองครับซึ่งตัวของมันเนี่ยต้องบอกเลยว่าด้วยความเบาเนาะน้ำหนักของมันแค่1กิโลเท่านั้นเองนะมันเบาขนาดที่ว่าบางทีลมแรงๆก็พัดมันปลิวได้เหมือนกันครับผมโดยที่ตัวของมันมีวิธีการยึดติดอยู่กับสถานที่ใดสถานที่หนึ่งโดยที่ไม่โดนลมพัดไปนั่นก็คือใช้จุกสีเหลืองด้านบนของมันนั้นในการไปดูดห้อยอยู่กับที่นู่นที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นกำแพงไม่ว่าจะเป็นเพดานหรือจะเป็นแบบพวกต้นไม้ในป่าซึ่งต้นไม้ในป่าก็จะชัดเจนหน่อยเพราะว่าบางทีอยู่พวกกลางป่าไม้อย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีแรงลมที่ทำให้ตัวของชิดีนถูกพัดปลิวไปนู่นไปนี่ได้ครับโดยการที่มันเกาะติดอยู่กับพวกต้นไม้อย่างนี้นะครับหรือกระทั่งว่ามันเกาะติดอยู่ใต้ชายคาของพวกบ้านนู้นบ้านนี้มันก็จะพยายามหาของกินอยู่เสมอเลยไม่ว่าจะเป็นพวกแบบว่าใบไม้หรือจะเป็นแบบว่าลูกไม้ต่างๆที่อยู่ตามต้นไม้ครับแล้วตัวของเจ้านี่เนี่ยเวลาที่มันจะทำการต่อสู้กับศัตรูนะครับก็ใช้คำว่าต่อสู้ได้เป็นเรื่องเป็นราวนะคือความสามารถในการใช้เสียงของมันเนี่ยสื่ออารมณ์ได้ตามที่บอกไปข้างต้นแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการใช้เสียงในการต่อสู้มันก็จะเพ่งเสียงเป็นคลื่นพลังโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้ซึ่งข้อมูลบอกเลยนะครับว่าคลื่นเสียงที่มีพลังงานออกจากตัวชิรีนอย่างนี้สามารถพัดโปเกมอนศัตรูให้ปลิวกระเด็นไปได้เลยครับและตัวของมันก็มีประวัติชัดเจนนะครับว่ามันเป็นโปเกมอนที่สามารถล้มโปเกมอนตัวใหญ่กว่ามันได้โดยพลังที่ว่าไปนั่นแหละครับนอกจากนั้นแล้วนักวิจัยโปเกมอนยังสันนิษฐานได้อีกนะครับว่าตัวชิรีนเนี่ยเนื่องจากมันเป็นกระดิ่งลมมันเหมือนกับจะมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างกับพวกกระแสลมกระแสอากาศที่ไหลผ่านตัวมันและตัวของมันนั้นสามารถเอาพวกกระแสอากาศนั้นมาสังเคราะห์ให้กลายเป็นคลื่นพลังเสียงที่มีพลังมหาศาลมากยิ่งขึ้นได้ครับและก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยมันไม่ใช่โปเกมอนที่หาตัวยากในโลกโปเกมอนขนาดนั้นนะครับในความหมายคือบางครั้งเดินเข้าไปในป่าก็เห็นมันห้อยอยู่ตามต้นไม้และบางครั้งมันก็ห้อยอยู่กันเป็นฝูง 2-3 ตัว4ตัว5ตัวอะไรก็ว่าไป ซึ่งบางครั้งเราเห็นว่ามันเงียบๆปลิวไสวไปตามกิ่งไม้อะไรแบบนี้เฉยๆแต่ที่จริงแล้วตัวของชิรีนบางทีมันก็มีการพูดสื่อสารซึ่งกันและกันเองอยู่เสมอเลยครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นการสื่ออารมณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารกันเองหรือกระทั่งการส่งเสียงเวลาที่ต่อสู้กับศัตรูเขาจะแยกประเภทว่าตัวของชิรีนจะมีการปล่อยเสียงทั้งหมด7รูปแบบด้วยกันครับแต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นรูปแบบอะไรบ้างนะครับก็คงจะสื่อให้เห็นแหละว่ามันเป็นโปเกมอนที่มีความหลากหลายในเรื่องของการใช้พลังเสียงนั่นเองครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดู status ของชิรีนนะครับทรง status ของมันก็จะไม่ต่างกับของลีชานมากคือพลังโจมตีเวทสูงสุดแล้วก็พลังป้องกัน2ด้านถือว่าโอเคค่า speed ก็น้อยนะครับแต่ว่าดูแล้วเป็นโปเกมอนที่ก็มีความชัดเจนในแง่ของการเล่นดีเพราะว่าค่า Attack มันน้อยเหลือเกินคงไม่ต้องไปใส่ท่ากายภาพเพื่อต่อสู้กับศัตรูนะครับไม่งั้นการโจมตีมันจะเบาๆนั่นเองนะหมดไปกับสายพันธุ์กระดิ่งนะครับต่อไปจะพูดถึงสายพันธุ์หมูกันบ้างครับเริ่มที่ตัวแรกนะครับนั่นคือเจ้าบาเนบูครับบาเนบูเป็นโปเกมอนสปริงธาตุพลังจิตครับซึ่งรูปลักษณ์ของมันนะครับมันจะเหมือนกับเป็นตัวลูกหมูนะครับที่มีส่วนหางเป็นสปริงแล้วก็จะมีลูกแก้วสีชมพูกลมๆอยู่บนหัวของมันครับซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของมันเลยก็คือหางของมันนั่นเองซึ่งอันหางอันนี้นะครับมันจะมีคุณสมบัติเป็นสปริงแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าไปเห็นบาเนบูที่ไหนมันก็จะมีการกระเด้ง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 นะครับซึ่งการกระเด้งนั้นเป็นการกระเด้งเพื่อให้มีชีวิตรอดครับผมท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะในความหมายก็คือว่าไอการเด้งนะครับจะทำให้หัวใจของบาเนบูเนี่ยมีการขยับเขยื้อนเต้นไปเต้นมาอยู่เสมอเลยแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าบาเนบูมันหยุดเต้นขึ้นมาการกระเด้งของร่างกายไม่มีแล้วเท่ากับว่าหัวใจของมันก็จะหยุดเต้นนั่นเองครับเป็นโปเกมอนตัวหนึ่งที่ต้องเอาชีวิตรอดได้ด้วยการกระเด้งไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งท่านผู้ชมก็ต้องมีคำถามตามมาว่าการเด้งของเจ้าบาเนบูเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงอย่างนี้ถ้าหยุดเต้นคือมันตายแล้วถ้าเกิดว่ามันจะนอนล่ะมันทำยังไงนะครับไม่ต้องห่วงครับผมการนอนของมันคือมันหลับตาแล้วก็เข้าสู่ภวังค์ของการนอนหลับเท่านั้นเลยครับแต่หางของมันยังทำหน้าที่นั้นอยู่ครับยังกระเด้งกระเด้งกระเด้งได้อยู่นั่นเองเหมือนเป็นการใช้พลังจิตใต้สำนึกเนาะในการที่จะทำให้มันกระเด้งเพื่อเอาชีวิตรอดต่อไปแล้วมันก็ต้องเข้าสู่การนอนหลับเพื่อพักผ่อนร่างกายด้วยครับแหมเป็นฟังก์ชันร่างกายที่น่ารักจริงๆเลยนะและอีกส่วนหนึ่งของร่างกายที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือลูกแก้วสีชมพูที่อยู่บนหัวของบาเนบูนั่นเองครับลูกแก้วสีชมพูอันนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นลูกแก้วที่สะสมไปด้วยพลังจิตของตัวของมันเลยนะโดยที่ตัวของมันเกิดมาพร้อมลูกแก้วนี้นะครับแล้วชีวิตของมันมีแค่ลูกแก้วลูกเดียวเลยโดยที่มันเติบโตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยลูกแก้วก็จะสะสมพลังจิตขึ้นไปมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นอีกร่างหนึ่งของมันได้นั่นแหละครับซึ่งพลังจิตของเจ้าบาเนบูนะครับมันก็เอาไปใช้ในเรื่องของการหาอาหารเป็นหลักนะเพราะที่จริงแล้วตัวของมันแม้ว่าจะกระเด้งอยู่กระเด้งไปก็ตามนะครับพลังกายของมันสามารถใช้ในการขุดพวกพืชพันธุ์ธัญญาหารจากพื้นดินได้ซึ่งการขุดด้วยร่างกายบางครั้งไม่เพียงพอมันก็จะใช้พลังจิตในการเสริมแรงขุดนั้นเพื่อให้มันมีอาหารประทังชีวิตของมันไปเรื่อยๆนั่นเองครับแน่นอนว่าการใช้พลังจิตของมันก็เหมือนกับเป็นการออกกำลังกายนะครับให้พลังจิตของมันมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นและไอ้ลูกแก้วสีชมพูเนี่ยครับเวลาที่พลังจิตของมันเริ่มแข็งแกร่งปุ๊บก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนมันสามารถวิวัฒนาการร่างได้นั่นเองเนาะแต่ทีนี้ก่อนไปร่างวิวัฒนาการของมันเราก็ต้องดู status ของมันก่อนครับ status ของเจ้าบาเนบูนะครับเป็นโปเกมอนที่มีพลังป้องกันเวทสูงสุดแล้วก็ ถ้าพูดถึงสายพลังโจมตีก็ Special Attack จัดมาเลยครับผมเพราะว่าค่า Attack 25 คงไม่มีใครเอาไปตีกายภาพนะครับอันนี้ซึ่งถือว่าเป็นแบบจุดเด่นของพวกโปเกมอนพลังจิตดีนะเพราะอย่างที่ผมบอกว่าอย่างของฝั่งไอ้พวกโปเกมอนกระดิ่งกับฝั่งโปเกมอนที่เป็นเจ้าหมูอย่างเงี้ยมันก็ดูแล้วจะเล่นสาย Special เป็นหลักครับผมแม้ว่าสายพันธุ์จะไม่เกี่ยวข้องกันก็ตามเนาะส่วนค่าอีกอันหนึ่งที่ผมก็เซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับนั่นคือ speed ของเจ้าบาเนบูที่อยู่ที่ 60 นะครับเป็นเจ้าหมูตัวน้อยๆไม่คิดว่ามันจะมีความเร็วขนาดนี้ได้นั่นเองนะทีนี้ถ้าเกิดว่าเจ้าบาเนบูมันจะวิวัฒนาการนะครับมันจะต้องมีเลเวล 32 ซึ่งการมีเลเวล 32 ก็จะทำให้มันกลายเป็นโปเกมอนที่มีชื่อว่าบูพิกครับบูพิกเป็นโปเกมอนเชิดหุ่นธาตุพลังจิตนะครับผมซึ่งตัวของมันเนี่ยก็จะมีความเป็นหมูเต็มๆแล้วนะครับเมื่อกี้มีความเป็นสปริงไปเยอะหน่อยนะซึ่งตัวของบูพิกเนี่ยเป็นหมูที่ยืน2ขานะครับแล้วก็จะมีผิวลำตัวเป็นสีม่วงๆผสานกับสีดำนอกจากนั้นแล้วมันยังมีหางสปริงที่ต่อยอดมาจากของบาเนบูครับแต่ว่าคราวนี้ไม่ต้องเด้งแล้วนะก็คือเป็นหางที่แสดงถึงความเป็นสัตว์ประเภทหมูของมันนั่นเองครับโดยตัวของบูพิกนะครับต้องบอกเลยว่าในฐานะโปเกมอนตัวหนึ่งเนี่ยเป็นโปเกมอนที่นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเรียกว่าเป็นจอมบงการนั่นเองนะคือแบบว่าถ้ามีโปเกมอนตัวไหนที่มันไปเอาชนะได้อย่างเงี้ยมันก็ชอบชวนโปเกมอนตัวนั้นมาเป็นลูกน้องของมันซึ่งลูกน้องของมันบางครั้งเราเคยเห็นในอนิเมะด้วยนะครับก็คือแบบมีบาเนบูเป็นลูกน้องต่างๆนานามากมายซึ่งการเป็นลูกน้องตัวของบูพิกเนี่ยก็มักจะถูกมันกดขี่บงการสั่งการอะไรพวกนี้โดยไม่ค่อยสนใจลูกน้องสักเท่าไหร่ซึ่งแน่นอนว่าบางครั้งลูกน้องโดนสั่งการมากๆก็จะไม่ชอบใจพอไม่ชอบใจเสร็จปุ๊บบูพิกมันก็จะใช้ไม้แข็งเลยครับไม้แข็งคือการใช้พลังจิตของมันในการที่จะควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองครับซึ่งพลังจิตของมันควบคุมจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งได้โปเกมอนที่ถูกควบคุมจิตใจก็แน่นอนว่าขัดขืนไม่ได้แล้วก็ต้องทำตามคำสั่งของมันซึ่งก็จะมีคำถามตามมาว่าแล้วทำไมบูพิกมันไม่ควบคุมจิตใจตั้งแต่แรกเพราะแน่นอนครับผมพลังจิตของโปเกมอนตัวนี้มันก็มีขีดจำกัดของมันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ควบคุมจิตใจพร่ำเพรื่อดีกว่าเลือกควบคุมเฉพาะไอตัวที่มันไม่ได้ดั่งใจก็เท่านั้นเลยครับและแน่นอนว่าโปเกมอนที่กลายเป็นลูกน้องของมันแบบงงๆอย่างนี้ต้องทำตามคำสั่งแล้วมันก็ไม่ได้อยากถูกควบคุมจิตใจถ้าเกิดว่าจะถูกใช้งานก็ถูกใช้งานทั้งๆที่ยังมีสติสัมปชัญญะดีกว่านั่นเองนะและอีกอย่างหนึ่งคือวิธีการควบคุมจิตใจของเจ้าบูพิกเนี่ยมันก็ต้องมีกิมมิคนิดนึงครับผมคือถ้ามันจะทำได้มันจะต้องเต้นครับก็คือเหมือนกับจะต้องมีการเคลื่อนไหวบางอย่างที่จะทำให้มันแสดงพลังจิตออกมาและพลังจิตนั้นก็จะสามารถควบคุมโปเกมอนที่เป็นเป้าหมายได้ครับผมซึ่งอันนี้เขาก็ต้องมีการแบ่งสเกลอีกนะว่าการควบคุมนั้นควบคุมทีเดียวไหมหลายตัวอะไรพวกนี้หรือควบคุมได้กี่ตัวก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของพลังจิตของเจ้าบูพิกแต่ละตัวไปนั่นเองครับซึ่งบูพิกแต่ละตัวมีความสามารถในการใช้พลังจิตดีแค่ไหนนะครับมีวิธีการสังเกตง่ายๆคือการดูไข่มุกสีดำ3ส่วนของมันนั่นเองครับไข่มุกสีดำ3ส่วนก็จะอยู่ที่ท้องแล้วก็ที่หัวเนาะรวมกันเป็น3ลูกซึ่งไข่มุกสีดำที่มีความแพรวๆแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่โตกว่าค่าเฉลี่ยอย่างเงี้ยก็จะสื่อให้เห็นว่าเจ้าบูพิกตัวนั้นเป็นโปเกมอนที่มีความอันตรายในเรื่องของการที่สามารถใช้พลังจิตทำนู่นทำนี่ได้เป็นอย่างดีเลยนั่นเองครับโดยถ้าดู status ของเจ้าบูพิกมันก็จะเป็นโปเกมอนที่มีค่าพลังป้องกันเวทสูงสุดเลยนะครับแล้วก็มีค่า Special Attack ที่ขึ้นตามมา เรียกว่าทรง status ก็จะคล้ายๆกับของบาเนบูตัวเมื่อกี้เลยนะก็คือเป็นโปเกมอนแนวพลังจิตไงนะครับเน้น special เป็นหลักก็เท่านั้นเลยครับผมโดยที่เจ้าโปเกมอนหมูกับเจ้ากระดิ่งที่เล่าไปเมื่อกี้นะครับบูพิกกับชิรีนอย่างเงี้ยมันก็เป็นโปเกมอนที่ดูแล้วไม่น่าจะเอาไปเล่นออนไลน์ได้นะครับแม้ว่ามันจะมีความเก่งอยู่ประมาณนึงถ้าใครชอบเห็นในความน่ารักของมันอย่างนี้ก็คงเอาไปเล่นในลักษณะของเนื้อเรื่องอัพเลเวลให้มันมีเลเวลสูงๆหน่อยก็คงเล่นได้เรื่อยๆแต่เสน่ห์ในการเล่นออนไลน์ผมยังไม่ได้เห็นอะไรมากก็คงจะพูดอะไรเยอะกว่านี้ไม่ได้นะครับผมต้องรอให้ท่านผู้ชมที่ถ้าแบบว่าใครเคยมีประสบการณ์เอาเจ้าพวกนี้ไปเล่นในออนไลน์มาแล้วมีวิธีการเล่นอะไรยังไงนะครับมี move set อยากแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับหรือถ้าในส่วนของโปรไฟล์ที่ผมได้เล่าเกี่ยวกับพวกมันไปท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับพวกมันบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเคยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้แหละถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ